อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ครอบครัวเนี่ยอบอุ่นมากๆจริงๆ หนูไม่มีใครนิกไม่มีใครแต่ว่ายังมีครอบครัวหมอผีเสาวรีย์ทำให้หนูมีกำลังใจแล้วก็นิกมีกำลังใจในการสู้ต่อไปอะค่ะ หนูสัญญาเลยว่าหนูและนิกจะอดทนและสู้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ หนูจะต้องเป็นนายมาให้ดูกันนี้ให้ได้อะ
โอเค ก็ ตามก็เสกตามวิชาที่เรียนมานั่นแหละ
อ๋อเมตตามหานิยมใช่ไหม
ใช่
เราจะมอบให้กับครอบครัวเรนิยาเพื่อช่วยน้องมิกทุกคนเต็มใจใช่ไหมครับ
ก็ขอให้บุญกุศลที่เราตั้งใจทำกันวันนี้นะก็ให้กับนิกให้หายป่วยเร็วๆเดี๋ยวก็มาร่วมงานกับเราได้ในงานหน้าเนาะแต่ว่าหายแล้วโอเคงั้นขอเป็นตัวแทนทุกคนแล้วกันมอบเงินอันนี้ให้กับเรนิยาเนาะ ไป ให้กับให้กับนิกจะได้ผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปได้อย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ขอให้องค์เทพคุ้มครองครูบาอาจารย์ของสำนักเราคุ้มครองนิกด้วยนะครับสาธุจ้ะ
อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ครอบครัวเนี่ยอบอุ่นมากๆจริงๆ หนูไม่มีใครนิกไม่มีใครแต่ว่ายังมีครอบครัวหมอผีเสาวรีย์ทำให้หนูมีกำลังใจแล้วก็นิกมีกำลังใจในการสู้ต่อไปอะค่ะ หนูสัญญาเลยว่าหนูและนิกจะอดทนและสู้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ หนูจะต้องเป็นนายมาให้ดูกันนี้ให้ได้อะ
โอเค ขอให้องค์เทพอวยพรแล้วก็คุ้มครองนิกนะ ทุกคนที่มีส่วนร่วมกับพระพุทธรูปองค์นี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครูเป๊กที่เป็นหัวเลหัวเรี่ยวหัวต่อในการสร้างพระในครั้งนี้ครับที่ ได้พี่อาสาแล้วก็พี่เลขาทุกคนครับที่ช่วยด้วย แล้วก็ด้อมหมอผีเสาวรีย์ทุกๆท่านครับสร้างพระในครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่แก้วกับพี่อ้อครับ ที่อยู่กับผมในวันนั้น แล้วก็ช่วยผมสร้างถึงวันนี้จนสำเร็จ และขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณอาจารย์อา
ขอบคุณครับ
อาจารย์ชันเอกและทุกท่านครับ ที่ทำให้วันนี้สำเร็จด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
พระแม่ทัศวดีเป็นตัวแทนของปัญญาเนาะอยากให้ประคำนี้เป็น เป็นเป็นเป็นตัวแทนของพระแม่ที่จะคุ้มครองปอเจต่อไป ในฐานะที่พระแม่เป็นเทพองค์หนึ่งที่เรานับถือมากๆที่สุดองค์หนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าปอเจจะผ่านเรื่องแย่ๆไปได้โดยมีพระแม่คุ้มครองอยู่ เพราะฉะนั้นประคำของพระสวดีอ่ะก็เลยเป็นสีขาวก็เลยตั้งใจเลือกหินสีขาวมาให้ อันนี้ก็คือจะมอบให้ปอเจหนึ่งเส้นส่วนตัว
จ้า
ยิ่งนานยิ่งผ่านเรื่องราวมากมาย เข้ามาทดสอบ เข้ามาลองใจ ว่าความรักของใคร แกร่งจริง หากเราเรียนรู้วิชาอดทน หากเราผ่านพ้นย่อมได้ทุกสิ่ง หากเรา